ครับสวัสดีครับเกษตรกรทุกทิศทั่วไทยชาวนาไทยทุกท่านนะครับผมเฮียอู๊ดจากร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับวันนี้เราก็อยู่ที่อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับก็อยู่ในช่วงของเฮียอู๊ดแจ้งพิกัดร้านเครือข่ายสาขาไทยเจริญพาณิชย์ทุกสาขาเลยเรามาดูกันว่าที่สาขาอาจสามารถเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราไปพบกับเฒ่าแก่สาขาเลยนะครับครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮียสมบัตินะครับครับอันนี้ก็เป็นเฮียสมบัตินะครับเป็นเฒ่าแก่ที่ดูแลสาขา อาจสามารถกันนะเดี๋ยวก็ได้คุยกับ เดี๋ยวเราคุยกันกับทางเฒ่าแก่ดูนะว่าที่ตั้งของอาจสามารถนะร้านไทยเจริญอาจสามารถนี่ตั้งอยู่ตรงไหนไปยังไงมายังไงมีอะไรเป็นจุดสังเกตกันนะครับเดี๋ยวเชิญทางเฮียสมบัติเลยนะครับ
ครับสวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรนะครับผมหมอสมบัตินะครับร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขา อำเภออาจสามารถนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ครับ
สำหรับพิกัดนะครับ
ครับผม
หน้าโรงเรียนอาจสามารถวิทยาครับผมโรงเรียนมัธยมนะครับ
โอ้ อยู่หน้าโรงเรียนมัธยมอาจสามารถเลย
หน้าโรงเรียนมัธยมอาจสามารถวิทยาครับผม
อ๋อจุดสังเกตจุดแรกเลย
จุดสังเกตจุดแรกนะครับ
ครับก็คือถ้ามาที่อำเภออาจสามารถนี่หาโรงเรียนมัธยมอาจสามารถให้เจอก่อน
ใช่ครับผม
แล้วร้านสาขาไทยเจริญก็อยู่ตรงข้ามเลย
อยู่ตรงข้ามกับป้ายหน้าโรงเรียนอาจสามารถวิทยาครับผม
ไปประตูทางเข้าหน้าโรงเรียนเลย
ประตูทางเข้าเลยครับพี่น้องเกษตรกรครับ
โอ้ครับอันนี้ง่ายมากเลยสะดวกนะครับตั้งพิกัดมาเลยอำเภออาจสามารถแล้วก็หาโรงเรียนมัธยมอาจสามารถตรงข้ามประตูก็จะเจอร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาอาจสามารถนะครับ
ครับผมใช่ครับ
ครับแล้วถ้าจะค้นหาทาง GPS นี่จะมีหมุดได้ปักหมุดไว้ไหมครับ
ก็ปักหมุดว่าร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาอาจสามารถครับ
อ๋อก็ค้นหาว่าร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาอาจสามารถ
ครับ
ก็จะมาได้ถูกเลยนะครับ
ใช่ครับผม
ครับผมครับเฮียสมบัติครับตอนนี้ก็ ขออนุญาตเรียกเป็นหมอสมบัติเนาะ
หมอสมบัตินะครับ
หมอสมบัติเนาะแถวนี้คุณรู้จักกันในนามห
เขาเรียกว่าหมอสมบัติหมอยา
มอยาสมบัติเนาะ
เพราะว่ารับจ้างฉีดยาเขาเรียกว่าหมอยา
รับจ้างฉีดยาด้วยอ๋อได้เลยได้เลยครับแล้วในช่วงนี้ทางอาจสามารถนี่เป็นอยู่ข้าวอยู่ในระยะไหนกันครับ
เรียกว่าหมอยานะครับ ตอนนี้กำลังเริ่มหว่านนะครับเริ่มใช้ยาคุมเลนนะครับ
ครับผม อ๋อก็คือหว่านทั้งเริ่มหว่านก็มี
ทั้งเริ่มหว่าน
ทั้งควบคุมวัชพืชโดยการคุมเลนก็มี
ใช่ครับ
แล้วคุมข้าวอะไรยังมีด้วยไหมครับ
คุ้มค่าก็เริ่มมีเหมือนกันครับผม
เริ่มมีแปลว่าช่วงนี้ตอนนี้มีหลายรุ่นอยู่ในงั้นเรามาคุยกันเรื่องข้าวปลูกกันก่อนเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับเนื่องจากไปหลายๆสาขาแล้วก็
ครับ
สำรวจ
ครับผม
ยี่ห้อที่ดังตราที่ดังในแต่ละพื้นที่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าที่อาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนี่พันธุ์ข้าวตัวไหนที่จะเป็นที่โด่งดังแล้วก็ได้รับการยอมรับกันมากที่สุดของอาจสามารถครับสายพันธุ์ข้าวปลูกที่ขายดีที่สุดของสาขาอาจสามารถเป็นตัว
เริ่มตัวแรกนะครับที่ขายดีนะครับอันดับ
ขายดีที่สุดเลยนะครับ
ขายดีที่สุดก็คือไก่ทองคำ89นะครับ
โอ้เป็นไก่ทองคำ89เลยนะครับ
ครับไก่ทองคำ89ครับผม
โอ้ก็เป็นไม่ผิดคาดเลยนะครับไปมากัน
ครับ
6-7 สาขาแล้วก็ เป็นไก่ทองคำ89ที่ขายดีที่สุด
ใช่ครับไก่ทองคำ89นี่จะขายดีที่สุด
เหตุอะไรทำไมถึงขายดีที่สุดแนะนำเกี่ยวกับไก่ทองคำ89หน่อยนะครับว่าเป็น พันธุ์มีคุณสมบัติอย่างไรทำไมเกษตรกรถึงชอบใช้สายพันธุ์นี้กับตรานี้
ครับสำหรับ พี่น้องเกษตรกรใกล้เคียงนะครับสุวรรณภูมิ
ครับผม
อำเภอพนมไพร
ครับ
อาสามารถแล้วก็สุรินทร์นะครับ
ครับผม
บุรีรัมย์นะครับก็จะมาซื้อพันธุ์นี้นะครับ
อ๋อ
ไก่ทองคำ 89เพราะว่าประการแรกคือว่าให้ผลผลิตดี
ครับผม
2อายุ90วันต้นเตี้ย นะครับซึ่งอายุการเก็บเกี่ยวจะเร็ว
เร็วก็คือ 90วัน
แล้วก็ 90วัน
ครับผม
แล้วก็พี่น้องเกษตรกรบอกว่าการแตกกอนี่ดีมากแล้วก็
ครับ
ต้านทานโรคต้านทานหนาวได้ดีนะครับ
อ๋อก็คือต้นเตี้ย
ครับผม ต้นเตี้ย
แต่กอดี
แตกกอดีระแงะดีทนหนาว
ทนหนาว อ๋อแปลว่า
ทนหนาวการงอกก็ดีครับผม
การงอกดีๆเลยใช่ไหมฮะ
การงอกดีครับผม
แล้วผลผลิตเป็นยังไงบ้าง
ผลผลิตที่รุ่นที่แล้วเนี่ยที่เขาไปเนี่ยก็คือ ได้เยอะครับผมได้อยู่ที่
ได้เยอะ
บางเจ้าก็ได้ตัน5บางเจ้าก็ได้ตัน 7 ครับผม
อ๋อก็อยู่ในช่วง1 ตัน 5จนถึงตัน 7แต่ว่าโดยทั่วๆไป1
จนถึงตัน7 ครับผม
ตันขึ้นนี่ได้แน่นอน
ใช่ครับถูกต้องครับ
อ๋ออันนี้เป็นระยะที่เป็นผลผลิตที่เคยได้เยอะที่สุด
ครับได้เยอะที่สุดก็ตัน7ครับ
ตัน 7เลยนะครับโอ้โหนี่นะครับ
ผม อันนี้คือ
คือไก่ทองคำ89นะครับเป็นสายพันธุ์แล้วก็ตราที่โด่งดังที่สุดในภาคอีสานเลยนะครับก็ไปมา
ครับผม
6-7 สาขาแล้วก็
ครับ
ยังครองเบอร์หนึ่ง
ยังเบอร์หนึ่งอยู่ครับ
มาตลอดอยู่เลยครับไม่เคยตกเลยสำหรับไก่ทองคำ89ครับแล้ว
ครับผม ครับผม
สายพันธุ์อื่นๆตราอื่นๆนี่มีตัวไหนเพิ่มเติมเข้ามาอีกบ้างไหมครับสำหรับของที่สาขาอาจสามารถ
และก็ ที่มาเพิ่มเติมก็คือ YT51 นะครับ
YT51
ที่กำลังมาแรงในตอนนี้นะครับ
อ๋อเป็น YT51 ครับคุณสมบัติเป็นยังไงบ้างครับ
YT51 คุณสมบัติก็คือ 90 วัน
คุณสมบัติอย่างอื่นนอกจากผลผลิตดีแล้วนี่
ครับ
คุณสมบัติความสูงต้นเอ่ยการทนหนาวเป็นยังไงบ้างครับการงอกต่างๆการงอกดีทนหนาวเลยนะฮะ
ความ ตัวนี้จะการงอกดีทนหนาว ทนหนาว
แล้วอุณหภูมิปีนี้นี่หนาวยืดเยื้อมากหนาวเย็นมากการงอกเป็นไงบ้าง
หนาว การงอกก็ดีครับผม
ดีนะครับไม่มีปัญหานะ
99% ขึ้นไปครับผม
99% เกือบร้อยเลย
99 เกือบร้อยเลยครับ
นี่ทำไมไม่เอาร้อยเลยครับ
ก็ เอานี้เต็มร้อยก็แล้วกันครับเพราะว่าแค่ 99เอง
เรียบร้อยกันแล้ว
<laughs> แต่งอกดีมากๆนะครับ
งอกดีมากๆเลยนะครับไม่กลัวหนาวเลยนะ
ครับผม ครับไม่กลัวหนาว
สโลแกนเขาเลยนะที่แต่ละสาขาให้มาคือ งอกทะลุหนาว
งอกทะลุหนาว
งอกทะลุหนาวเลยใช่ไหมฮะ
ครับ 100% ก็แล้วกันครับผม
100% เลยนะครับเนาะ
100% เลยครับไม่ต้อง 99 100% ชัวร์
นี่ก็คือ อ๋อนี่ก็คืออีกสายพันธุ์หนึ่งที่รองมาจากไก่ทองคำ 89ครับแล้วมีสายพันธุ์อื่นอีกไหมครับที่ได้รับการตอบรับดีสำหรับสาขาอาจสามารถ
ครับ ครับผม สายพันธุ์อื่น ส่วนสายพันธุ์ที่3ก็คือ YT67 นะครับ
YT67 เป็นยังไงบ้างตัวนี้
YT67 YT67 เนี่ยคือแตกกอดีต้นไม่สูงนะครับแต่ว่า105 วันอายุ105 วัน
อ๋ออายุเขาจะสูงกว่าไก่ทองคำ89
อายุสูงกว่าอายุ105 วัน
ครับผม
หนึ่งรวง
ครับ
เฉลี่ยที่250เมล็ดต่อรวง้
โอ ครับ
250เมล็ดต่อรวง
250เมล็ดต่อรวงครับ
อันนี้คือชาวนาที่ สุวรรณภูมิ
ครับผม
แล้วก็โพนทราย
ครับผม
ที่โทรมาแจ้งนะครับ
โอ้แล้ว
บอกว่าเขาไปนับรวงเลยบอกว่า
นับเมล็ดต่อรวง
นับเมล็ดต่อรวงเขาบอกอยากลองดูว่าจะดกจริงหรือเปล่า
ครับ
เขานับได้เนี่ยมีแต่รวงใหญ่ๆครับแต่พอดีหนึ่งรวง250เมล็ดต่อรวง
ครับผม โอ้โหแล้วผลผลิตนี่ต้องเกินตันแน่นอนต่อไร่
ผลผลิตเกินตันแน่นอน
เกินตันแน่นอนเลยนะครับ
ที่ลูกค้าแถวนี้นะครับบ้านโนนแฮดไปปลูก2 ไร่เนี่ย ได้3 ตันเท่ากับตัน5เลยครับ
โอ้โหแปลว่า YT51 YT67 นี่กำลังมาแรงเลย
ไม่ ต่ำกว่าตัน5ครับ
ไม่ต่ำกว่าตัน5 แน่นอน
อย่างตัว YT51 ก็ประมาณตัน
ครับผม
5 YT67 เนี่ยก็ไม่ต่ำกว่าตัน5ครับ
โอ้โห
อันนี้คือชาวนาที่มาหน้าร้านมาคุยให้ฟัง
ออกมาเล่าให้ฟัง
มาเล่าให้ฟังนะครับ
ครับนี่นะครับเกษตรกรท่านใดนะครับที่ชอบ สายพันธุ์ข้าวปลูกอายุ105วันนะก็ฝาก YT67 ไว้
YT67 เนี่ย
อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับเรื่องของน้ำหนักเรื่องเมล็ดข้าวสารเป็นไงบ้างข้าวเปลือกทั้งไก่ทองคำ89
ครับท่าน
YT51 YT67 โรงสีรับซื้อปกติไหมครับมีติมีอะไรบ้างไหมครับ
ลงสีเนี่ยเขารับซื้อครับไม่มีติ
ไม่มีติเนาะ
โดยเฉพาะ YT67 เนี่ยเม็ดจะใหญ่
ครับผม
ได้เกรด A ครับผม
โอ้ YT67 นี่เม็ดสวยมากเปลือกเป็นเม็ดข้าวนี่สวยมาก
ครับ ครับผม
ครับได้เกรด
ก็
A เลย
มีพ่อใหญ่ทูลบ้านส่องนะครับปลูก 16 ไร่เนี่ยแกบอกว่าได้22
ครับผม
ตัน
โอ้โห
YT รุ่นที่แล้วนะครับ
รุ่นที่แล้วที่เกี่ยวมาแล้วนะครับ
ที่เกี่ยวมาแล้ว20ไร่ได้22ตัน
ครับผม
แล้วก็ลงสีท่าข้าวเขาคัดเป็นข้าวเกรดเอเลยครับ
ข้าวเกรดเอเลยนะครับ
ครับได้11 บาทครับ
ครับผม
ได้11 บาท 50 ตังค์
โอ้โห
คนอื่นเขาได้แค่10 บาท 50 ตังค์
อันนี้รุ่นที่แล้วตอนเกี่ยวประมาณตุลาพฤศจิกา
ครับผมใช่ครับ
โอเคนะครับนั่นคือรุ่นเกี่ยวไปแล้วนะครับก็คือนาปรังรอบที่3อันนี้เราก็เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวปลูกนะครับเนาะก็เบอร์ 1เลยยังเป็นไก่ทองคำ 89เบอร์2
เกี่ยวกับพันธุ์ข้าวปลูก เบอร์หนึ่งครับผม
YT51 เบอร์3 YT67 ก็จัดเป็นสายพันธุ์ที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าในเขตอีสานสูงมากๆเลยนะครับ
ครับผม ครับ ใช่ครับ ครับผม
ครับแล้วในเรื่องของการคุมวัชพืชทางนี้นี่นิยมเป็นคุมเลนคุมค่าหรือยาฆ่ากัน
ทั้งสองอย่างครับ
ครับผม
ทั้งคุมเลนแล้วก็คุมค่านะครับ
ครับผม
สองอย่าง ครับถ้ารุ่นช่วงแรกเขาก็จะใช้กองหลังบวกชอเลนเวอร์
นี่เป็นคุมเลน
คุมเลน0 ถึง 4 วัน
อ๋อถ้าเป็นคุมเลนก็จะเป็น0 ถึง 4 วันนี่ใช้กองหลังบวกชอเลนเวอร์
กองหลังบวกชอเลนเวอร์
เอามาบวกกันเลย
ครับผม
เอาทำไมถึงไม่แยกใช้ชอหลังกองหลังก็กองหลังชอเลนเวอร์ก็ชอเลนเวอร์ ทำไมถึงเอามาบวกกันครับ
เหตุผลคือว่า แต่ละตัวใช้มานานแล้วก็เกษตรกรบอกว่ามันจะดื้อยา มันดื้อยาก็เลย จับสองตัวนี้บวกกันนะครับ
อ๋อสำหรับหมอสมบัติเองนี่จับ2ตัวบวกกันเลยเป็นยาที่คนละชื่อสามัญ
จับสองตัวบวกกัน คนละชื่อสามัญ
ทำให้มีประสิทธิภาพในการคุมได้กว้างมากขึ้น
ใช่ครับใช่
แล้วการจับหน้าดินก็จะดีขึ้น
ใช่ครับ
อ๋อก็เลยเอาตัวกองหลังและชอเลนเวอร์มาบวกกัน
อ่า ครับ
แล้วขวดต่อขวดนี่ได้พื้นที่กี่ไร่ครับ นี่ก็คือเรื่องของการคุมเลนนะครับก็ใช้ชอเลนเวอร์บวกกองหลังนี่ดีที่สุดเลย
บวกกองหลัง ดีที่สุดครับ
1ชุดใช้ได้ 7-8 ไร่
ครับผม
ครับแล้วก็ถ้าให้ดีนี่ควรฉีดไม่เกิน 1-3 วันดีที่สุด
ครับผม
ครับแล้วต่อไปเราก็มาเข้าเรื่องของการคุมค่าทางนี้ยังมีการใช้อยู่ไหมครับ
ตอนนี้กำลังเริ่มใช้คุมค่าหญ้าครับ7 ถึง 12 วัน
มาดูกันว่าอาจสามารถเนี่ยเขาใช้ตัวไหนกันนะครับหยิบมาให้ทางแฟนคลับหรือชาวนาทั่วประเทศได้ดูหน่อยครับว่าสินค้าตัวไหนครับที่ขายนี่ก็คือยาคุมค่า
ครับผม ยาคุมค่า
ในเขตอาจสามารถหมอสมบัติแนะนำชุดนี้เลยครับ
ครับ
คุณสมบัติของชุดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับในเขตอาจสามารถนะครับ
ครับ
ก็จะใช้โจมาซอนบวกกับแกรมมาโซนนะครับ
อ๋อเอ้า มาใหม่เลยนะครับ
อันนี้มาใหม่ครับผม
ชาวนาแล้วก็แฟนคลับเฮียอุ๊ดร้านไทยเจริญนะครับปกติเราจะเจอโจมาซอนหรือว่าโคบนิวบวกกับ โพลีบีทบวกอาวอนการ์ดแต่วันนี้นะหมอสมบัติอาจสามารถนะครับใช้โจมาซอนบวกแกรมมาโซน
แกรมมาโซน
เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับผม
ตัวนี้มันจะตายดีกว่าครับหมายถึงว่าตายถึงรากถึงโคน
อ๋อตายถึงหน้าถึงคน
นะครับ เพราะว่าเปรียบตัวนี้เป็นหัวเชื้อเพิ่มประสิทธิภาพเข้าไปอีกครับ
อ๋อตัวแกรมมาโซนนี่นะฮะ
ใช่ไปเพิ่มคุณภาพตัวนี้
เพิ่มคุณภาพของตัวโจมาซอน
โจมาซอนได้ดียิ่งขึ้นครับ
อ๋อแล้วชุดหนึ่งนี่ ฉีดได้กี่ไร่ครับ
ชุดนี้ มันต้องใช้โจมาซอน2 ขวด แล้วก็แกมมาซอน1 ขวด2 ต่อ 1
อ๋อ ครับ
ฉีดไปประมาณ7 ถึง 8 ไร่ครับ
อ๋อก็แปลว่าหนึ่งชุดหมายถึงว่าโจมาซอน2
7 ถึง
ขวด
โจมาซอน2 ขวด
แกมมาโซน250 ซีซี1 ขวด
ครับผมแล้วก็อวังกาศอีก1 ขวด
อาวอนการ์ดอีก1 ขวด
ใช่ครับผม
ได้พื้นที่ประมาณ 7-8 ไร่
ครับ7 ถึง 8 ไร่ครับผม
โอ้โหอันนี้เป็นสูตรใหม่ล่าสุดในกลุ่มเครือข่ายร้านไทยเจริญพาณิชย์เลยนะครับ
ครับผม ครับผม
โดยเอาโจมาซอน2 ขวดบวกแกรมมาโซน250
ครับ
ซีซี1 ขวดแล้วก็บวกอาวอนการ์ดขาดไม่ได้พระเอกตลอดกาลอีก1
1 ขวด
ขวดนะครับ
ครับผม
ฉีดลงในพื้นที่ 7-8 ไร่ผลงานเป็นยังไงบ้างครับ
ผลงานออกมาจะเนี้ยบมากครับ
เนียบมากเลยนะครับ
ครับเวลาขึ้นน้ำไปเนี่ยหญ้ามันจะ
ยุบไปเลย
ยุบ
อ๋อเด่นไปทั้งหญ้าตัวไหนครับสำหรับโจมาซอนบวกแกรมมาโซน
ตัวนี้จะเด่นที่สุดก็จะมี2หญ้านะครับ
ครับผม
1หญ้าคืบหรือว่าหญ้าลิเกหญ้าดอกขาว
อ๋อหญ้าดอกขาวหรือว่าหญ้าคืบ
2 หญ้าคืบ
ทางบ้านแถวกาฬสินธุ์นี้จะเรียกว่าหญ้ากระน่องไก่
หญ้ากระน่องไก่
หญ้าล้มแผ่
ครับ
หญ้าสอนลาม
ครับผม
ก็คือหญ้าดอกขาวนั่นเองนะครับ
หญ้าดอกขาว
ครับโอ้ตัวนี้เด่นที่สุดเลย
และ เด่นที่สุดแล้วก็ตัวที่2คือหญ้าพุ่มพวงหรือว่าหญ้าข้าวนก
โอ้หญ้าข้าวนกและหญ้าพุ่มพวงก็เด่นด้วย
ครับเด่นด้วยครับ
สำหรับโจมาซอนบวกแกรมมาโซนบวกอาวอนการ์ด
บวกแกมมาโซน ครับผมเด่นมากครับตัวนี้
โอ้เด่นสุดคือหญ้าสองตัวนี้
ใช่ครับผม
โอ้โหอันนี้สูตรใหม่เลยนะครับครับก็เกษตรกรท่านใดสนใจนะครับ
ครับ ครับ
ก็ติดต่อทางหมอสมบัติอาจสามารถได้เลย
ครับ
สำหรับสูตรพิเศษหนึ่งเดียวของเครือข่ายร้านไทยเจริญพาณิชย์กันเลยนะครับ
ครับผม
ครับนอกจากโจมาซอนยาคุมค่าตัวอื่นยังมีตัวอื่นอีกไหมครับ
ตัวอื่นก็ยังมีนะครับก็จะเป็นโคเปอร์นิวนะครับ
ครับผม ถือไว้ให้ครับถือไว้ให้
โคเปอร์นิว
ครับผมตัวไหนครับ
โคเปอร์นิวก็จะเป็นสูตรอันนี้นะครับ
ครับผม
โคเปอร์นิวก็จะจับสูตรบวกอย่างนี้นะครับ
อ๋ออีกสูตรหนึ่ง
อีกสูตรหนึ่ง
ก็เป็นโควนิวบวกกับโพลีบีทบวกอาวอนการ์ด
โคลิบิชุดนี้ บวกอวันกาศ
อ๋อ
ชุดนี้ได้4 ไร่ครับผม
ชุดนี้4 ไร่
ครับผมใช่ครับ
เด่นเรื่องหญ้าอะไรครับส่วนตัวนี้
ก็จะเด่นเรื่อง ตัวนี้จะมี หญ้าดอกขาวหญ้าข้าวนกนะครับเด่น2
ครับผม
ตัวแล้วก็ตัวที่3ก็ เกษตรกรบอกว่าโควานิวเนี่ยไอ้หนวดปลาดุกมันตายด้วยก็บอก
อ๋อหนวดปลาดุกตายดี
ใช่
หนวดปลาดุกทางอีสานเขาเรียกว่าไข่เขียด
ไข่เขียด
ไข่เขียดตายดี
ไข่เขียด
ก็คือดอกขาวข้าวนก
ข้าวนก
ไข่เขียด
ไข่เขียด
หนวดปลาดุก
หนวดปลาดุก
ได้ดีก้องแขนได้ไหมครับ
แล้วก็หญ้าก้องแขนหรือว่าหญ้าแดง
อ๋อก้องแขนหรือหญ้าแดงหรือว่าหญ้ากระดูกไก่กันอันนี้ได้หมดเลย
หญ้ากระดูกไก่ ได้หมดเลย
โหเป็นสูตรนี้ได้เยอะมากเลยนะฮะ
ได้เยอะกว่าตัว
สูตรแรก
สูตรแรก
แต่สูตรแรกเนี่ยเน้นไปทางดอกขาวและพุ่มพวง
ใช่ครับถูกต้อง
แต่อันนี้เน้นดอกขาวพุ่มพวงไข่เขียดก้องแขน
พุ่งพวง ก้องแขนหรือว่า แถวนี้ก็เรียกว่าหญ้าใบข้าว
อ๋อหญ้าใบข้าวกันอ๋อสำหรับเขตอาจสามารถเสลภูมิพนมไพรยะโสนี่คือเรียกหญ้าใบข้าว
เรียกว่าหญ้าใบข้าว หญ้าใบข้าว
นั่นก็คือหญ้าก้องแขนหรือหญ้ากระดูกไก่
ครับหรือว่าหญ้าแดง
อ๋อ
ภาคกลางเขาเรียกว่าหญ้าแดง
นี่นะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับอยากได้สูตรยาใหม่ๆสูตรยาแปลกๆที่ใช้แล้วเห็นผลจากประสบการณ์จริงจากหมอสมบัติอาจสามารถ
ครับผม
นะครับนี่ก็เป็นเครือข่ายร้านไทยเจริญสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทางหมอสมบัติเอามากๆเลยนะครับแล้วก็หมอสมบัติช่วงนี้ก็มีอะไรที่จะฝากถึง
ครับ ครับผม
ชาวนาทั่วประเทศแล้วก็แฟนคลับเฮียอู๊ดร้านไทยเจริญบ้างไหมครับ
ครับถ้านึกถึงยาดีๆนะครับหรือการจัดยาที่ว่าได้ประสิทธิภาพในนาข้าวหรือว่าข้าวพันธุ์ดีนะครับ
ครับผม
แนะนำมาที่ร้านไทยเจริญพาณิชย์นะครับร้านไทยเจริญพาณิชย์สาขาอาจสามารถอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม
ครับผมเบอร์โทร
เบอร์โทรศัพท์
ลูกค้าจะได้โทรมาติดต่อนะครับ
เบอร์โทรนะครับ 0994259442 นะครับ
ครับขออีกรอบครับ
0994259442
ครับอันนี้ก็คือเบอร์ทางหมอสมบัตินะครับประจำอาจสามารถนะครับเกษตรกรท่านใดสนใจก็ติดต่อมาสอบถามได้เลยนะครับสำหรับหมอสมบัตินะครับมีความเชี่ยวชาญแล้วก็ได้ยินที่ร้านนี้ก็รับฉีดยาด้วยโดรนด้วยเหมือนกันไหมครับ
อันนี้คือเบอร์ ครับ ครับก็จะรับฉีดยาด้วยโดรนนะครับ
อ๋อครับ
ก็จะมีทีมงานฉีดนะครับ
อ๋อมีทีมงานโดรนประจำร้านเลย
ครับก็มีประสบการณ์ในการฉีดยานะครับโดยหมอสมบัตินะครับจะ
อ๋อ หมอสมบัติเองนี่บินโดรนเองด้วย
บินโดรนเองด้วยแล้วก็ มีทีมงาน
อ๋อบินโดรนจนเก่งแล้วก็มาเปิดร้าน
รับจ้าง มาเปิดร้านนะครับ
แล้วก็มีทีมงานไว้รับจ้างฉีดดูแลพ่อแม่พี่น้องชาวนา
ใช่ใช่ครับมีทีมงาน
ในเขตละแวกใกล้เคียง
ในเขตนี้นะครับ
อาจสามารถเสลภูมิพนมไพรร้อยเอ็ดยะโสได้รับหมดเลยไหมครับ
ครับ รับหมดเลยครับแถวนี้ครับ
รับหมดเลยนะครับนะครับเกษตรกรท่านใดที่อยู่ใกล้ๆบริเวณอาจสามารถพนมไพรนะครับยะโสธรเสลภูมินะครับทุ่งเขาหลวงร้อยเอ็ดนะครับอยากจะฉีดยาด้วยโดรนก็ติดต่อมาที่หมอสมบัติอาจสามารถในจังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณหมอสมบัติมากๆเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับผม
ครับแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับนะเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ